หรือเปล่าก็เลยอาจจะต้องรอดูนะทุกคนใจอยากไปมากเพราะว่าก็ไม่ได้กลับบ้านมาแล้วนะคะ น่ารักมากตั้งแต่ day one จนถึงตอนนี้ปักตะกร้าตลอดขอบคุณมากเลยค่ะหนูเพิ่งเลิกชาเย็นกินมาสิบห้าปีเต็มเฮ้ยทำไมเลิกอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ อืม ชื่นใจมากอร่อย ทำไมเลิกอ่ะ ทำไมเลิกอ่ะชาเย็นผิดอะไรอ่ะทำไมไม่คุยกันดีๆก่อนที่เราจะเลิกกันนะมันปรับความเข้าใจกันได้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะดีใจด้วยนะขอบคุณมากเลยค่ะ แนะนำรองพื้นตัวที่ชอบหน่อยถ้าสมมติว่ารองพื้นตัวที่ชอบนะจริงๆที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คือ Charlotte Tilbury ตัวอ่า Airbrush นะคะแล้วก็จริงๆอ่ะเมื่อก่อนใช้ Maybelline Fit Me แต่ว่าพอตอนนี้เป็นดาราแล้วก็เลยใช้ Charlotte Tilbury ขอบคุณนะคะ เมื่อวานได้นอนเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มมากวันนี้นอนเยอะมากเมื่อวานนอนตั้งแต่ตีสองจนถึง ตีสองจนถึงสิบโมงแล้วก็นอนตอนบ่ายสามจนถึงห้า นะคะ แก้ว Universe ยังเหลือไหมมุกมุกคิดเองนะว่าน่าจะยังเหลือแต่ว่ามุกหาตะกร้าไม่เจอถ้าทุกคนเข้าไปเดี๋ยวมุกแป๊บนึงนะมุกหาตะกร้าให้เพราะว่ามุกงงมากตอนแรกมุกจะปักตะกร้าแล้วมันก็คือมันก็ไม่มีอ่ะก็เลยงงว่าเอาสรุปมันยังไงคะคุณนา ทุกคนหาไม่เจอใช่ไหมขอบคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์ thank you for the sticker นะคะ ทำไมไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปดูของ ที พี เอ็น จี Shop ก่อน ไม่มีทุกคนทำไมเขาไม่มีตะกร้าแก้วอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามให้นะ โอ้ยพี่มานิต้าสวัสดีค่ะ อยากเก่งภาษามากขึ้นมีวิธีฝึกไหมต้องกล้าพูดการเก่งภาษามีทางเดียวคือต้องกล้าพูดถึงผิดก็จะพูดเพราะว่าอะไรเพราะว่านึกถึงภาพ baby แบบ baby ที่เพิ่งฝึกพูดนึกออกไหมอุ๊ยพี่เบลขอบคุณนะคะหนูอยากเก่งเหมือนพี่เบลเบลนะคะ พรุ่งนี้มีงานค่ะพรุ่งนี้มีงานสี่งานเลยนะคะพรุ่งนี้มีสปอนสี่เจ้าเลยทุกคนตาแข็งสุดๆดุ้งสุดๆคือวันนี้ถ้าใครยังไม่นอนอ่ะตีสี่มาแต่งหน้ากันนะเพราะว่าแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่นะคะวันนี้แต่งหน้าตีสี่เจอได้นะคะใครที่ชอบให้ไลฟ์นะเดี๋ยวจะไลฟ์แล้วปักตะกร้าแล้วแต่งหน้าตีสี่นะถ้าไม่มาดูนะ นะคะ ขอบคุณนะคะส่งออกเวทีไหนรอแม่ประกาศนะ ขอบคุณมากเลยนะคะไปไหนพรุ่งนี้ไปหลายที่เลยไปอ่าไทยรัฐไป โหเยอะอะทุกคนสี่ที่อะไปคนอ่าคนคนชงคนปรุงไปร้านอาหารที่สปอนเราไปสำนักงานอ่าเขาเรียกว่าอะไร ข่าวที่สปอนเราไปอะไร Is it hot? It's warm here. ขอบคุณนะคะ ร้อนอะ อ่ะ ตีสี่เจอเลยเจอแน่นะคะมางานแห่เทียนอุบลไหมโอ้ยอยากไปมากทุกคนชวนเยอะมาก อืม อุบลเหรอถ้าได้ไปเดี๋ยวเราจะไปบอกดีไหม อยู่กับใคร อยู่กับเพื่อนสนิทค่ะ ตอบแบบดารา นะคะ จริง ยาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่คาดผมน่ารักมากใช่ไหม ถ้าวันไหนแบบไม่ได้ผมอู้เธอคือปลายผมมุกอ่ะมันมันชี้จนมันไม่ตกลงมาแล้วอ่ะ อยากให้มาถ่ายรูปกับดาราอ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ คิดถึงมากๆคิดถึงเหมือนกันนะคะยินดีกับน้องมุกด้วยขอบคุณมากนะคะวันนี้พรุ่งนี้ top ห้าทำอะไรพรุ่งนี้ top ห้าทำหลายอย่างมากแต่ถ้าอยากรู้ว่าไปที่ไหนบ้างนะคะก็ให้ติดตามพวกเราเพราะว่ามุกอะไม่ไม่ไม่รู้ว่าถ้ามุกประกาศออกไปแล้วตารางมันคาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเออไม่ไม่ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เอาไว้ติดตามพวกเราพรุ่งนี้แล้วกันนะคะก็จะเป็นการพบสปอนเซอร์มีประมาณสี่เจ้านะคะทุกคนมีประมาณสี่เจ้านะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็น top ห้าของเรานะคะปฏิบัติงานครบห้าคนนะคะทุกคนไปร่วมกันนะคะรักกันแน่นเหนียวนะคะทุกคน เห็นคลิปเอแคกับพึ่งยังเห็นแล้วรู้นานแล้วว่าคลิปนี้มันจะกลับมาเพราะว่าตอนที่เราทำงานอ่ะเราก็ แล้วก็เอ่อตอนนั้นที่เซฟอร่าใช่ไหมมุกก็มุกก็ได้รับการไว้วางใจจากพี่ๆนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรพี่ๆที่ สาขานะทั้งพี่ หัวหน้าสาขาแล้วก็รองหัวหน้าสาขานะคะก็เขาก็ให้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรภาคสนามเนาะซึ่งตอนนั้นจือปากคุณเอแคลร์กำลังดังคุณอาคลานะคะก็เลยได้มีโอกาสประกบคุณอาคลาจริงๆไม่ได้ประกบแค่คุณอาคลานะตอนนั้นพี่นัทนิสามณีคุณอาคลาอะไรเงี้ยค่ะก็ประกบนะคะคือเรียกได้ว่าถ้าเซเลบเข้ามาที่ร้านเซฟอร่าแล้วเซเลบต้องไลฟ์นะคะมุกก็จะต้องเป็นคนที่คอยประกบเซเลบนะคะเพราะว่าเราก็มี skill ในการขายแล้วก็มี skill ในการประกบคนดังมี skill ในการแบบว่าไม่ช็อตไมค์อะไรเงี้ยแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะทุกคนนะคะอ่ะทุกคนเข้ามาแล้วขอจอขอใจเข้าไปดูสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ ฮะฉันมีกระดิ่งแล้วเพราะว่าฉันเข้ากองฉันลืมเอากระดิ่งไปกระดิ่งนอนอยู่บ้านเวอร์นะคะ Famous สุดๆใช่เพราะว่าราศีมันจับแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นคน famous เพราะว่าถ้าคิดว่าเราจะ famous เราจะ famous นะคะในแก้วคือน้ำอะไรพวกเธอทำไมพวกเธอเป็นคนแบบนี้ เปิดไม่ได้แป๊บนึงคือมันปิดแน่นมากอืม อืมในแก้วคือน้ำเปล่า ฉันต้องเปิดให้พวกเธอดูทุกวันเดี๋ยวกันเถอะ อืม ในแป้วคือน้ำตัวมัมการตลาดแห่ง ที พี เอ็น จี จริตดีดเวอร์วันนี้นอนพอค่ะ มุกขายเครื่องสำอางได้เดือนละแสนจริงไหมไม่ถึง ไม่ถึงเดือนละแสนขอแก้ข่าว ได้มากสุดเจ็ดหมื่นเก้าไม่เคยได้แสนหนึ่งส่งสลิปมาเลยค่ะเอาสลิปเงินเดือนมาเลยค่ะไม่เคยขายได้แสนหนึ่งค่ะมากสุดแค่เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ นะคะ มุกมาเรียนมาแง่อยากไปงานแห่เทียนมากทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้มีขอบคุณสปอนสี่เจ้าค่ะใครเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะเคาะจอเคาะใจให้หน่อยเพิ่งแชร์เก้าแชร์เองไม่มีแรงพูดเลยเจ็บคอขออนุญาตสักยี่สิบแชร์ เพิ่งเจ็บคอมากพูดไม่ได้เลย <coughs> เฮ้ยทำไมมันยี่สิบเร็วจังอะเก่งอะเก่งอะเก่งจังทุกคนเก่งมาก นะคะ เก่งจัง พวกเธอฉันฉันถามอย่างนี้ได้ไหมตะกร้าขึ้นแต่ยอดไม่ขึ้นเลยงงมากคุณนะนะคะ power bank หมดแล้วค่ะ power bank หมดแล้วนะคะสำหรับ power bank นะคะอ่าเป็น ออกก้า นะคะ collab collab collaboration กับอ่า Miss Universe Thailand นะคะเป็นสินค้าที่เป็น limited edition นะคะเพราะฉะนั้นหมดแล้วหมดเลยแก้วตัวนี้ก็มีพิรุธแล้วตอนแรกมันเหลือสต็อกพันหนึ่งตอนนี้ก็หมดอีกแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตะกร้ากลับมาทุกคนต้องรีบซื้อนะเพราะว่าถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยเหมือนกันนะคะ คลิปตอนที่เป็น บี เอ กับ a c l a มาเป็นไวรัลใช่ตอนนั้นเป็น Beauty Advisor แล้วก็เป็นที่อยู่ที่ Sephora แล้วก็ขายของประกบคนดังรับหน้าที่ประกบคนดังอีกคนหนึ่งที่ฉันเจอแล้วฉันเขินคือคุณมิกทองระยะ เธอคุณมิกทองระยะ เขินน่ะคือเขามาซื้อรองพื้น เธอแล้วฉันได้ ฉันก็ต้องแบบว่าช่วยแบบเทสสีใดอะไรอย่างเงี้ยรองพื้นเธอฉันเขินมากนะคะอืม ขายเก่งเวอร์ที่สุดนะคะ เขินจริงคือแบบสูงผิวดีเธอภูมิใจมากขอบคุณมากนะคะ สีเล็บสีอะไรสีนูดเจ้า สีนูดค่ะ สีเล็บอันนี้สีนูดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะดีใจมาก Xin chào from Vietnam Xin chào There's a lot of Vietnamese fan Vietnamese fan I'm so sorry my my brain is not working it's day off นะคะ พี่มุกเดินแซ่บมากหนูชอบ thank you นะคะทำดีชอบขอบคุณนะคะดีใจด้วยนะคะที่อยู่ในทีมนี้ดีใจเหมือนกันค่ะ นะคะเพลงที่เปิดตอนรอตอบคำถาม top สามฉันรู้ละว่าต้องมีคนถามคำนี้เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ฟังเพลงนี้คือเพลงที่มุกได้ยินตอนที่เปิดคำถาม top สามนะ เธอแล้วหูฟังอะหูฟังอะ noise cancelling ดีมาก So this is the song that I'm listening while waiting for answering my <laughs> question top three. Can you imagine?
Life.
Hey.
Life is the only thing we need. They need me to go, but I don't wanna leave. A minute though, I can't stress about no bitch 'cause I'm a Jimmy
ชื่อ เพลงอะไร ชื่อเพลง Jimmy Cooks
Cup I'm cooking up ambition on the kitchen stove. Pot starting bubble, see the sun, that shit good to go.
Jimmy Cooks นะ คะ ของ twenty-one Savage.
Whole sound suave, but I can't.
Um, they put the headset on, headphone on, right? And I have to wait for answering my top three questions. And this is the song that I'm listening to. And imagine me คือให้ทุกคนนึกภาพมุกฟังเพลงเนี้ย แล้วต้องรวบรวมสมาธิเพื่อตอบคำถาม คือมันยากเข้าใจไหมมันมันสนุกเกินเข้าใจใช่ปะเออนะคะทุกคน หมอลำอ่ะนะคะ